สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้ว ข่าวด่วน เห็นสื่อหลายๆสื่อนะครับนะเอาไปเล่นนะครับถึงว่าแรงจูงใจที่ลุงทำ นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่านิทานให้ฟังให้พี่เนาะ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่นิทานเนาะเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะพี่ครับ นะครับ <coughs> ผมเห็นสื่อหลายสื่อเอาไปเล่นนะครับว่าแรงจูงใจนะครับ ที่ทำเนี่ยนะครับ หนึ่ง เขาบอกว่านะครับลุงเนี่ยมีปัญหากับครอบครัวอีดำ อันนี้ขอตอบเลยว่า ไม่เป็นความจริงนะครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดตุ๊กตาหายเนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาช่วยเหลือกันนะ มีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน ไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปทำ จริงไหมครับ ไม่เชื่อให้ดำออกมาตอบสิ ว่า มันไม่มีเหตุอะไรที่ต้องไปทำ ถูกต้องไหมครับเพราะก่อนนี้เขาอยู่ด้วยกันมาก็ อยู่ไอ้ดำมาก็ช่วยถ้อยทีถ้อยสายกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันมันเป็นแบบนี้ แต่ผมเห็นสื่อเอาไปเล่นว่าแรงจูงใจบ้างอะไรบ้าง คำพูดในศาลว่าทะเลาะกันบ้างมีปัญหาบ้าง คือไม่รู้ว่าสื่อแบบผมไม่รู้นะว่าสื่อแบบจากไหน ที่บอกว่าครอบครัวมีปัญหานะ ลุงมีปัญหากับอีดำเนี่ย ผมไม่รู้ว่าสื่อไปเอามาจากไหนนะ ครับแต่ว่าผมเห็นสื่อช่องหนึ่งนะช่องสีน้ำเงินนะครับนะช่องใหม่ๆได้มาพูดวิเคราะห์ถึงประเด็นนี้นะครับนะถึงประเด็นนี้ นะครับ มีประเด็นนี้ประเด็นเดียวแหละ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นประเด็นที่ ผมจับใจฟาร์มไม่ได้แต่ว่าผมจับใจฟาร์มไปได้เรื่องแค่ที่มองที่บอกว่า แรงจูงใจในการทำคือ ลุงเนี่ยนะครับมีปัญหากับอีดำอันนี้ผมมองแล้ว ไม่ใช่นะครับไม่จริง เราไม่จริงนะครับอันนี้ไม่จริงต้องแก้สักนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าลุงเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจนะเป็นคนที่อัธยาศัยนะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านนะทำมาหากินโดยสุจริตนะ ไม่เคยไป อะไรกับใครนะแกทำมาหากินในสไตล์ของแก ผมยังมองไม่ออกเลยว่าแรงจูงใจลุงทำไปเพื่ออะไร ผมยังมองไม่ออกเลย นะ จิตใจแกไม่ใช่คนโหดร้ายเหี้ยมโหดอะไรขนาดนั้น จริงไหม แกไม่ใช่คนเหี้ยมโหดไม่ใช่คนใจร้ายใจอะไรขนาดนั้นนะครับ พลาดเหรอ ถามว่าพลาดเหรอนิทานนั้นนิทานเรื่องสมมตินะเรื่องสมมติ พลาดยังไงอ่ะ แล้วผมว่าเอาเวลาไหนอ่ะเอาเวลาไหนไปเอาตุ๊กตาน่ะ แล้วไปเอาตุ๊กตาน้องสะดุ้งก็ต้องเห็นสิ เนี่ยคือตรงเนี้ยนะครับมันก็เป็นข้อสงสัยมันหลายคนสงสัยว่า นะครับหลายคนสงสัยกันตรงนี้นะ ว่า เฮ้ย ทำไมต้องมานะครับ ทำไมต้องมาอะไรอย่างเงี้ยคือ ต้องมาเขาเอาเวลาไหนไปเอาอ่ะผมงงมากเลยนะ ลองไล่ไทม์ไลน์ดิซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยสื่อลงอีกข้อหนึ่งสื่อลงว่าไทม์ไลน์พ่อลุงเนี่ยไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนไทม์ไลน์ลุงไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนยังไงอ่ะ ช่วงนี้ตุ๊กตาหายเนี่ยลุงอยู่กับอีดำอ่ะ วัด GPS อยู่อ่ะ ล่องหนไปเอาเหรอ ผมถามหน่อย ล่องหนไปเอาหรือไง หรือว่ามุดดินไปเอาหรือว่ายังไง ทำไมไม่มีใครเห็น เอาตอนไหน ตุ๊กตาเดินหลงมา ใช่เหรอ อ่ะ นี่คือสิ่งที่สังคมยังตั้งข้อสงสัยกันอยู่ว่า ไอ้ลุงเนี่ยนะครับ มันช่วงเวลาที่ตุ๊กตาหายเนี่ยมัน ไม่ได้อยู่ในที่มันไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุนะ แต่เราก็น้อมรับการตัดสินนะครับแต่นี้เรามาพูดเล่านิทานให้ฟังเฉยๆนะครับเราก็ต้องน้อมรับ การตัดสินแต่เรายังเชื่อว่ามันยังมีอีกศาลนึงไง มันยังมีอีกศาลหนึ่งนะ ไอ้สิ มันยังมีอีกศาลหนึ่งนะมันไม่ใช่มีแค่นี้นะ มันยังมีศาลสุดท้ายนะ นะครับจริงจริงไหมไอ้สิ แล้วช่วงเวลาตุ๊กตาหายอ่ะ ลุงเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ่ะลุงก็อยู่ในสวนในไร่อ่ะ เอาเวลาไหนไปเอา ก็ลุงก็อยู่กับอีดำนะอยู่ในพื้นที่กับอีดำอยู่ในสวนยางอีดำอ่ะ นะครับป้าเนี่ยคือพยาน ปากเอกของ ลุงเลยนะ แต่ก็ถูกตัด น้ำหนักพยานออกไปโดยการที่ตั้งข้อหากับป้า คำให้การของป้าเลยก็เลยเป็นไม่มีน้ำหนัก นะครับไม่มีน้ำหนัก ไปตรงนั้น นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราแค่ตั้งข้อสังเกต แต่เราก็น้อมรับการตัดสินของศาลไคฟงอยู่แล้วทั้งสองศาลอยู่แล้ว แต่พวกเราเนี่ยนะครับเรายังตั้งข้อสังเกตว่า เฮ้ย ในช่วงที่ตุ๊กตาหายเพราะไอ้ลุงเนี่ยไม่อยู่ในเหตุการณ์ไม่อยู่ในพื้นที่ ยังโดนเลย ใช่ไหมครับ DNA ก็ไม่มี ใช่ไหมครับ <coughs> นิทานนะนิทาน นะครับ แต่ก็ยังว่าครับพี่ครับนะศาลท่านก็ตัดสินไปแล้วเราก็น้อมรับตรงนั้นไป นะครับเราก็เข้าใจครับ นะแต่ทีเนี้ยนะครับหลายคนก็ยังตั้งข้อสังเกตกันเยอะแยะมากมายเลย เราก็ในฐานะประชาชนเนี่ย เราก็สามารถตั้งข้อสังเกตสงสัยได้ นะครับเราแค่ตั้งข้อสังเกตสงสัยได้มันไม่แปลกหรอกครับทุกคนจริงไหมครับเพราะฉะนั้น สื่อเขาก็ลงข่าวผมไม่ดูเลยสื่อ นะครับไม่ดูเลยสื่อ คือ ผมเข้าใจแหละว่าสื่อต้องการเรตติ้งแต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้อง ข้อมูลมันต้องเป๊ะอย่าคาดเดากันอะไรอย่างเงี้ยอย่าคาดเดาอย่าคิดว่า มันไม่ใช่ไง แต่ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีครับแรงจูงใจที่เขาทะเลาะกันไม่มีแน่นอนนะครับลุงกับอีดำไม่มีทะเลาะกันครอบครัวนี้เขารักกันดีช่วงนั้น ไม่มีครับนะ นะครับ แต่ที่ลุงโดนเนี่ย นะครับโดนเพราะอะไรครับ พยานแต่ง แค่นั้นนะครับ แล้วก็ข้อหาหมั่นไส้ พยานแต่ง นะเกมเพราะพยานแต่ง คล้ายๆกับตำรวจแต่งอ่ะเคยดูหนังป่ะตำรวจแต่ง แต่นี่พยานแต่ง โดนเพราะพยานแต่งแล้วก็ ข้อหาหมั่นไส้นะครับ นะ ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยวันนี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับนะเป็นมุมมองเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนผมแหละ ว่าที่ลุงโดนเพราะพยานแต่ง นะครับทุกท่าน นะ ก็แรงจูงใจไม่มีแล้วครับทุกท่านนะโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ย้ำนะครับเป็นเพียงเรื่องสมมุตินะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะ นะครับ